สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Ford Everest นะครับสำหรับคันนี้เราติดตั้งนะครับในส่วนของ นี่ครับมาดูกัน ไฟเลี้ยวข้างแก้มนะครับ เนี่ยปกติตรงนี้จะเป็นตัวหนังสือคำว่า 2.2 นะครับ อันนี้มาติดตั้งนะครับ ตัวหนังสือคำว่า Everest นะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ต่อผ่านไฟหรี่ภายในรถนะครับ เนี่ยงานสวยๆแบบนี้ฮะ ไฟหรี่ภายในรถเป็นยังไงครับ เวลาเราเปิดไฟหรี่นะฮะ บริเวณตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นไฟคำว่า Everest เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ด้านหน้านะครับ เปิดไฟหรี่ที่อยู่ในวงแหวนด้านหน้าอยู่นะครับ ใครมี Everest นะครับ สนใจที่จะติดตั้งนะครับ Side vent นะครับ ตรงนี้นะฮะ side vent ตรงนี้ที่สามารถใส่ตัวหนังสือคำว่า Everest ไปได้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ